สวัสดีค่ะคุณตาชื่ออะไรนะคะ
ค่ะ คุณตาชื่อสำเริงเรืองเวหาค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ77ปีจ้ะ
ค่ะก็
คุณตาป่วยเป็นโรคไต แล้วคราวนี้คุณหมอก็จะเอาไว้นอนโรงพยาบาลคือเป็นระยะที่5
จ้ะ
ก็เลยมาเจอผลิตภัณฑ์อูมิเนี่ยค่ะ ก็เลยลองกินดูแล้วก็พยายามควบคุมเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่ไม่ให้กิน พอกลับไปตรวจอีกทีมันก็ขึ้นมาเป็นระยะที่2ซึ่งทุกคนเขาก็ตกใจกันว่าทำไมทำได้ขนาดนี้ เขาก็ชมว่าลูกดูแลดี แต่เราก็ว่าเป็นเพราะผลิตภัณฑ์อูมิค่ะ ถึงได้ทำให้ตาเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังโอเคอยู่ ระบบไตก็ยังโอเค
อืม
จนคุณหมอบอกว่าถ้าไปเจาะเลือดอีกทีจะให้เลิกกินยาโรคไต
อ่า จ้ะ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปเพราะกลัวเรื่องโควิด ยังไม่พาคุณตาไปโรงพยาบาลค่ะ
ตากินตัวนี้มากี่ นาน
ประมาณ2ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ประมาณ2ปี
แล้วตอนที่ไปหาไตระยะ5นี่เขากี่เปอร์เซ็นต์นะคะพี่ค่าไตพอจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้แต่ก็มีเอกสารอยู่นะ แต่ตอนนั้นระยะที่5คือคุณหมอจะเอานอนโรงพยาบาลเพื่อทำการฟอก
อืม จ้ะ
แต่คราวนี้ทางลูกก็ได้เซ็นปฏิเสธการรักษา เพราะคิดว่าถ้าฟอกตาก็ไม่อยู่อ่ะ
จ้ะ
อยู่ได้ไม่ถึงขนาดนี้ ก็เลยว่า เอากลับมา แล้วก็มาดูว่าจะกินอะไรกันจนมาเจออูมิเนี่ยแหละค่ะ ว่าตอนแรกฉี่แกก็เหม็นเน่าเนาะ กลิ่นเน่าเลย แล้วแกก็ไม่มีแรง เหมือนหมดแรงไปเฉยๆยืนก็ล้ม พอได้กินไป3วัน ฉี่แกใสขึ้นดีขึ้น ผิวจากดำๆเหมือนหนังคางคกอ่ะ มันก็ดีขึ้นอ่ะ แล้วทุกอย่างก็ดีขึ้น
เหมือนตอนนั้นที่ตาเข้าโรงพยาบาลก็คือเหมือนตานอนเพลียอย่างเดียว
ใช่
เหมือน
ไม่มีแรง ไม่มีแรงแล้วผิวก็ดำแห้งๆ แล้วก็ไม่มีแรง
อ๋อ
เหมือนมันหมดแรงอ่ะ ตัวแกเองอะนะ
จ้ะ แล้วตามีโรคประจำตัวอื่นไหมคะคุณพี่
ตอนนี้ก็เป็นโรคหัวใจ ก็เพิ่งเริ่มกินผลิตภัณฑ์อูมิสีเหลือง กำลังเริ่มกินกันอยู่
อ่า เป็นมานานหรือยังคะหัวใจเนี่ย
หัวใจนี่ก็ได้สัก
มันเป็นก่อนโรคไตหรือยังไงเอ่ย
น่าจะใช่ แต่เพิ่งจะไปตรวจเจอกันเมื่อปีหนึ่ง
เอาไปทำ
แต่ก็ยังไม่รักษาต่อแล้วค่ะ ก็กินอาหารเสริมไป เพราะว่าคุณตาเป็นไตอย่างนี้ด้วย พี่ก็มั่นใจในผลิตภัณฑ์นะ ก็กินไป ใช้ชีวิตได้สบาย ไม่ต้องไปอยู่โรงพยาบาล ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันเจ็บ
อืม